สวัสดีครับ bobby งานรีสอร์ทวันนี้ ก็จะเป็นการตัดตกแต่งไม้พุ่มภายในรีสอร์ท ซึ่งไม้พุ่มบางชนิดของรีสอร์ท มีความสูงเกินหนึ่งเมตร เราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วย ใช่ครับต้องใช้บันได และนี่ก็เป็นเครื่องมือตัดแต่งพุ่มไม้ ในตลาดก็มีตัวเลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน ต้นไม้สูงๆนี้คือต้นโมก ความสูงเฉลี่ยของต้นก็คือ หนึ่งถึงสาม เมตร เหมาะเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะปลูกต้นไม้เพื่อทำรั้ว เพื่อให้ได้แนวรั้วสวยๆและสูง แถมยังมีประโยชน์ทางอ้อมอย่างอื่นอีกมากมาย เช่นใช้ปกปิดปิดบังสายตา จากฝั่งข้างนอกมองเข้ามาฝั่งด้านใน แล้วประโยชน์ทางอ้อมอีกข้อสองก็คือ ใช้สะท้อนหรือลดเสียงจากด้านนอกเข้ามาข้างใน ถ้าพุ่มไม้โซนไหนที่สูงๆหน่อย ก็จะตัดแต่งลำบากยากหน่อยนะครับ ส่วนพุ่มไม้ต้นเล็กๆนี้ก็คือต้นชาฮกเกี้ยน ก็มีความสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เหมาะสำหรับทำรั้วเช่นกัน ที่ลักษณะเตี้ย และหนาทึบได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูต่อในวันที่สองครับ